สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาฝึกพูดประโยคนี้กันนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยคที่ใช้ในการจีบชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยหลายๆคนชอบชอบคลิปแบบนี้นะคะ โค้ชจะมาทำให้ทุกวันกันแล้วกันนะ มาลองดูประโยควันนี้ค่ะ แล้วคุณก็ไปฝึกพูดกันได้ด้วยนะคะ ประโยคของวันนี้ก็คือ Do you have a map? I just keep on getting lost in your eye. Do you have a map? I just keep on getting lost in your eye. โดยความหมายตรงนี้ใครได้มั้งคะ Do you have a map? I just keep on getting lost in your eye. Do you have a map? I just keep on getting lost in your eye. ความหมายจะแปลว่า Do you have a map? คุณมีแผนที่หรือเปล่า I just keep on getting lost in your eye. ฉันน่ะหรือว่าผมอะหลงทางตลอดเลย เวลาที่แบบมองไปที่ตาของของคุณตาของเธออะ Do you have a map? มีแผนที่ไหมอะ I just keep on getting lost in your eye. ฉันหลงทางตลอดเลยเวลาที่ฉันแบบมองตาเธอ ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ ถ้าวันนี้คุณทำเรื่องนี้ได้พรุ่งนี้จะมีเรื่องง่ายเพิ่มมาหนึ่งเรื่องนะคะ และถ้าใครนะคะสนใจเรียนคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานกับ coachrapat นะคะ ยี่สิบเอ็ด บทเรียนนะคะ ราคาลงทะเบียนเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทักได้เลยนะคะ ที่ไลน์แอด coachrapat ปิดนะคะ ที่พิมพ์อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ